กาญจนบุรี เดอะตุ๊ก ปิยพงษ์ ร่วมสโมสรดราก้อนปทุมวันกาญจนบุรี เอฟซี ลงนามเซ็นสัญญารับนักฟุตบอล U 18 ปี ร่วมทำ MOU กับโรงเรียนต่างๆในจังหวัดกาญจนบุรี ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่สนามฟุตบอลบิ๊กอารีนา ตำบลท่ามะขาม อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี นายพลกิจ กล่ำเครือ ประธานสโมสรดราก้อนปทุมวันกาญจนบุรี เอฟซี ลงนามเซ็นสัญญาร่วมกับนักฟุตบอล U 18 ปี เพื่อเข้าร่วมสโมสรดราก้อนปทุมวันกาญจนบุรี พร้อมด้วยนาวาอากาศเอกปิยพงษ์ ผิวอ่อน ประธานยุทธศาสตร์สโมสรดราก้อนปทุมวันกาญจนบุรี เอฟซี ผู้ปกครองเข้าร่วม ได้รับความสนใจจากสื่อมวลชนเป็นจำนวนมาก โดยมีนายสมพงษ์ พงษ์วิทยภานุ นายสมเกียรติ พงษ์วิทยภานุ คุณรวมพร พงษ์วิทยภานุ ให้การสนับสนุน ด้านเดอะตุ๊ก นาวาอากาศเอกปิยพงษ์ ผิวอ่อน ประธานยุทธศาสตร์สโมสรดราก้อนปทุมวันกาญจนบุรี เอฟซี เผยว่าวันนี้ถือเป็นก้าวแรกของการพัฒนาฟุตบอลของทีมในจังหวัดกาญจนบุรี เนื่องจากทีมสโมสรดราก้อนปทุมวันกาญจนบุรี เอฟซี ประธานสโมสรเป็นคนเมืองกาญจนบุรี ต้องการพัฒนาฟุตบอลให้เติบโตต่อไปในอนาคต โดยเริ่มแรกต้องการพัฒนาคนเมืองกาญจนบุรีก่อน หลังจากนั้นจะพัฒนาโครงการทั้งประเทศ การพัฒนาคนเมืองกาญนั้นเริ่มด้วยการทำ MOU กับโรงเรียนต่างๆในจังหวัดกาญจนบุรี เช่น โรงเรียนวิสุทธรังสี โรงเรียนกาญจนานุเคราะห์ โรงเรียนพระแท่นดงรังวิทยาคาร รวมทั้งโรงเรียนอื่นๆด้วย วันนี้ถือเป็นก้าวแรกที่ลงนามเซ็นสัญญานักฟุตบอลของจังหวัดกาญจนบุรีเป็นเยาวชน เข้าสู่สโมสรดราก้อนปทุมวันกาญจนบุรี เอฟซี จำนวน 8 คน ซึ่งเป็นนักฟุตบอลจากโรงเรียนกาญจนานุเคราะห์ เพื่อพัฒนาต่อยอดและเรียนรู้ทักษะในสายฟุตบอล ภายหลังนักฟุตบอลได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง สามารถขึ้นถึง T3 ซึ่งทางสโมสรได้มีการส่งเข้าร่วมแข่งขัน T3 และในอนาคต ทางสโมสรจะได้เฟ้นหานักเตะในจังหวัดกาญจนบุรีเข้ามาเสริมทัพให้ครบทีมในครั้งต่อไป ทุกอย่างนั้นเกิดขึ้นได้จากการร่วมแรงร่วมใจของชาวจังหวัดกาญจนบุรี เพื่อพัฒนาต่อยอดและต้องการให้นักฟุตบอลของเมืองกาญนั้นเป็นที่ยอมรับของคนทั้งประเทศ ฝากติดตามข่าวสารในการพัฒนาฟุตบอลของกาญจนบุรีที่มีอย่างต่อเนื่อง และรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของสโมสรเดอะตุ๊ก กล่าวทิ้งท้าย ขณะที่นายพลกิจ กล่ำเครือ ประธานสโมสรดราก้อนปทุมวันกาญจนบุรี เอฟซี กล่าวขอบคุณ เดอะตุ๊ก นาวาอากาศเอกปิยพงษ์ ผิวอ่อน ในฐานะเข้ามาเป็นประธานยุทธศาสตร์ให้กับสโมสรดราก้อนปทุมวันกาญจนบุรี เอฟซี ซึ่งแผนยุทธศาสตร์เป็นการวางรากฐานของทีมสโมสรดราก้อนปทุมวันกาญจนบุรี เอฟซี ถือเป็นโอกาสที่ดีสำหรับน้องๆ เยาวชน ประชาชนที่ได้คนคุณภาพมาสนับสนุนวางรากฐานทางด้านกีฬาของจังหวัดกาญจนบุรี และหวังว่าทีมในจังหวัดกาญจนบุรีจะได้มีโอกาสเล่นลีกสูงสุด รวมทั้งลีกอาชีพของบ้านเราอีกด้วย นายสมเกียรติ พงษ์วิทยภานุ ผู้บริหารสนามฟุตบอลบิ๊กอารีนา อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรีได้กล่าวเพิ่มเติมว่า การสร้างสนามฟุตบอลบิ๊กอารีนาขึ้นมานี้ เนื่องจากต้องการจะพัฒนาเยาวชนในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีอยู่แล้ว เมื่อทางสโมสรดราก้อนปทุมวันกาญจนบุรี เอฟซี ได้ติดต่อมาว่า นาวาอากาศเอกปิยพงษ์ ผิวอ่อน จะมาเป็นโค้ชให้กับทีม จึงมองว่าเป็นโอกาสที่จะสร้างเยาวชน ซึ่งเยาวชนในจังหวัดกาญจนบุรีมีฝีเท้าที่ดีอยู่แล้ว ถ้ารับการพัฒนาทักษะจากโค้ชเพิ่มเติม เราสามารถจะก้าวต่อไปได้ จะทำให้เมืองกาญจนบุรีมีนักฟุตบอลที่ดีมีความสามารถไปถึงระดับประเทศได้ และถือเป็นโอกาสที่เมืองกาญจนบุรีได้รับ และจะทำให้สโมสรดราก้อนปทุมวันกาญจนบุรี เอฟซี ไปถึงฝัน จึงขอเป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนในโอกาสนี้ เพื่อสร้างนักเตะที่ดีมีฝีมือของเมืองกาญจนบุรีต่อไป สำหรับผู้ปกครองและบุตรต่างรู้สึกดีใจทางสโมสรที่ได้ร่วมทำ MOU กับทางสโมสรดราก้อนปทุมวันกาญจนบุรี เอฟซี ต่างกล่าวกับสื่อว่ารู้สึกภูมิใจที่ทางสโมสรได้เล็งเห็นถึงความสำคัญกับเยาวชนในพื้นที่ สามารถมีโอกาสเข้ามาอยู่ในสโมสร และได้มีโอกาสฝึกฝนทักษะรวมถึงจะได้มีความหวังก้าวไปสู่ระดับชาติในอนาคตต่อไป News24 สุกัญวลี สุวรรณรายงาน